นอนไม่หลับ นอนหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับสนิทมากๆเลย นอนตื่นสาย ผล็อยหลับ โอ้โห มีแต่คำว่านอนเต็มไปหมด ภาษาอังกฤษแต่ละคำจะพูดว่ายังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไปมาพร้อมกับคำศัพท์เกี่ยวกับการนอนหลับ มีมาฝากถึง เจ็ด คำ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น แปด มาลองดูกันซิว่าจะมีคำว่าอะไรบ้างค่ะ คำที่หนึ่งค่ะก็คือคำว่านอนหลับ หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าใช้คำว่า sleep sleep ถ้าเกิดไฟจะพูดว่าเมื่อคืนน่ะฉันนอนไม่หลับเลย แบบนี้นะคะก็ต้องใช้คำว่า couldn't มาช่วย เพราะคำว่า couldn't มีความหมายว่าไม่สามารถในอดีตนั่นเองค่ะ เมื่อคืนเป็นอดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้นไฟจะได้ประโยคว่า I couldn't sleep last night. I couldn't sleep last night. เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับ ถ้าจะถามเพื่อนว่าเมื่อคืนคุณหลับดีไหมคะ ก็จะใช้คำว่า did นะคะ เพราะถามเรื่องในอดีต Did you have a good sleep last night? ถ้าเราจะบอกเพื่อนว่านอนหลับหลับตื่นตื่นๆทั้งคืนเลย สามารถใช้กริยาคำว่า toss and turn To toss and turn หมายถึงพลิกไปพลิกมา นอนหลับหลับตื่นตื่นๆทั้งคืน I was tossing and turning all night. I was tossing and turning all night. และถ้าจะบอกว่านอนหลับสนิทสุดๆไปเลย สามารถใช้สำนวนว่า sleep like a log. To sleep like a log หมายถึงนอนหลับแน่นิ่งเหมือนเป็นขอนไม้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราบอกเพื่อนว่าเมื่อคืน ฉันหลับสนิทมากๆ I slept like a log last night. คำที่สี่ที่ต้องพูดถึงก็คือ to fall asleep ที่แปลว่าผล็อยหลับนั่นเองค่ะ แปลว่าหลับแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ To fall asleep ทำเป็นอดีตจะได้ว่า fell asleep fell asleep ยกตัวอย่างเช่น เขาอะผล็อยหลับระหว่างการประชุม He fell asleep during the meeting. He fell asleep during the meeting. คำที่ห้าหลายคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วแน่เลยค่ะ ก็คือคำว่าง่วงนอน ง่วงนอนภาษาอังกฤษใช้ว่า sleepy sleepy ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วนะ ฉันเริ่มง่วงนอนแล้ว It's ten o'clock right now. I'm getting sleepy. It's ten o'clock right now. I'm getting sleepy. ถัดมามาพูดถึงนอนตื่นสายกันบ้างค่ะ ในภาษาอังกฤษมีสองคำก็คือคำว่า sleep in แล้วก็ oversleep แต่ระวังดีๆนะคะ เพราะสองคำนี้ใช้แทนกันไม่ได้ เพราะความหมายไม่เหมือนกัน มาเริ่มที่คำว่า sleep in กันก่อน sleep in หมายถึงนอนตื่นสาย เพราะเราตั้งใจจะนอนให้เต็มอิ่ม ยกตัวอย่างเช่น I usually sleep in on weekends. I usually sleep in on weekends. ฉันมักจะตื่นสาย เพราะฉันอยากจะนอนให้เต็มอิ่มในวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า oversleep ก็คือนอนตื่นสายแบบไม่ตั้งใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I'm really sorry for being late. ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะที่มาสาย I overslept.
I overslept ฉันนอนตื่นสายค่ะ คำที่ แปด นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการนอน แต่มีคำว่า sleep ก็คือคำว่า sleep on it sleep on แล้วตามด้วยเรื่องบางเรื่องนะคะ มีความหมายว่าให้ไปพิจารณาไตร่ตรองเรื่องนั้นให้ดี ยกตัวอย่างเช่น you don't have to give me an answer right now คุณไม่ต้องให้คำตอบฉันตอนนี้หรอกนะ Sleep on it and tell me whenever you are ready กลับไปคิดไตร่ตรองดูให้ดี แล้วบอกฉันเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณพร้อม Sleep on it and tell me whenever you are ready และคำสุดท้ายที่ห้ามใช้ผิดเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือคำว่า sleep with คนนะคะ เพราะคำว่า sleep with คนไม่ได้แปลว่านอนกับคนคนนั้นเฉยๆ แต่มีความหมายในเชิง สิบแปด บวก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 นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเรานอนห้องเดียวกันกับใครนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า to share a room with to share a room with เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไฟจะบอกว่าคืนนี้ฉันจะนอนกับเพื่อนนะคะ ไฟก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I'm going to share a room with my friend tonight. I'm going to share a room with my friend tonight. และนี่ก็คือทั้งหมด แปด คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับคำว่า sleep ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์เราได้ความรู้เพิ่มเติม ฝ้ายขอคอมเมนต์เลข แปด ให้ฝ้ายข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย